ความคิดทำให้เกิดความรู้สึก กุญแจของการทำงานร่วมกับจักรวาลคือความรู้สึก ความรู้สึกเรามาจากความคิด ดังนั้นถ้าเราอยากจะรู้สึกดี รู้สึกเงินเข้าอยู่ตลอดเวลา เราก็ต้องมาตรงความคิด คุณไม่มีทางที่จะคิดดีแล้วรู้สึกแย่ ถ้าคุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี มันก็ย้อนกลับไปก็คือคุณคิดไม่ดีเองอะ ดังนั้นถ้ารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี ย้อนกลับไปถามตัวเองคิดอะไรอยู่เนี่ย แล้วคุณจะรู้ตัว คุณจะรู้ตัวเลยว่า อืม ฉันคิดไม่ดีอยู่ แล้วคุณจะเปลี่ยนมันได้ เปลี่ยนก็คือคุณไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะ คุณไม่ต้องไปสนใจเหตุและผล คุณไม่ต้องไปสนใจความเป็นจริงตรงหน้าว่า ก็ไอ้นี่มันทำแบบนี้กับฉันนะ ไม่ไม่ไปคิดดีได้ไง ก็มันเป็นแบบนี้เห็นแบบนี้อยู่ คุณไม่ต้องไปสนใจ เพราะตอนนี้คนสำคัญของจักรวาลตอนนี้คือคุณคนเดียว แล้วคุณแคร์จักรวาล คุณต้องการเปลี่ยนใหม่ละ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ช่างมันจบ แล้วคุณเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนอนาคตอันใหม่ของคุณได้ไง ก็ต้องเปลี่ยนจากปัจจุบันนี้ ถ้าปัจจุบันนี้คุณรู้สึกดี คุณรู้สึกเงินเข้า อนาคตคุณจะไม่ดีได้ไง